การฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ณ ที่ว่าการอำเภอลอง จังหวัดแพร่ กลุ่มงานบริหารงานปกครองได้จัดทำงานตามหน้าที่ที่หน่วยงานมอบหมายทั้งการจัดกิจกรรม มอบค่าอาหารกลางวันให้เด็ก และการปฏิบัติงานสนับสนุนฝ่ายต่างๆ อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังได้มีการวางแผนงานอย่างเป็นระบบ โดยนำองค์ความรู้มาปรับใช้ในการปฏิบัติงานครับ การฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ณ สถาบันราชานุกูล กรมสุขภาพจิต จังหวัดกรุงเทพมหานคร กลุ่มงานด้านสังคมสงเคราะห์ โดยผู้ฝึกสอนงานเป็นผู้ช่วยเหลือให้คำแนะนำช่วยเหลือเด็กในโครงการจ้างงาน ให้มีลักษณะนิสัยที่ดีขึ้น มีทักษะในการทำงานที่เพิ่มมากขึ้นครับ อีกทั้งยังให้เขามีวิชาชีพ มีทักษะการเข้าสังคมได้อีกด้วยครับ การปฏิบัติงานต่างๆ ได้นำความรู้ความสามารถในการเรียนมาปรับใช้ในองค์กร ให้ครบวงจร และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดอีกด้วยนะครับ